เรื่องเล่าโรงพยาบาลผีสิง โรงพยาบาลเก่าแก่แห่งหนึ่ง ตั้งตระหง่านอยู่ริมเมือง เล่าลือกันว่ามีประวัติอันยาวนาน และเต็มไปด้วยเรื่องราวชวนขนหัวลุก ไม่ว่าจะเป็นเสียงครวญครางยามค่ำคืน เงาร่างปริศนาที่ปรากฏตามทางเดิน หรือแม้แต่กลิ่นยาและเลือดที่โชยมาเป็นระยะระยะ ทั้งที่ไม่มีการผ่าตัดใดๆ เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นกับนพที แพทย์หนุ่มไฟแรงที่เพิ่งย้ายมาประจำที่โรงพยาบาลแห่งนี้ เขาเป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องเหนือธรรมชาติ มักจะหัวเราะเยาะเรื่องเล่าผีๆที่พยาบาลและเจ้าหน้าที่คนอื่นๆชอบพูดถึง แต่แล้วค่ำคืนหนึ่ง ความเชื่อของเขาก็ต้องสั่นคลอน คืนนั้นเป็นคืนที่ฝนตกหนัก นพทีอยู่เวรดึกเพียงลำพังในแผนกผู้ป่วยวิกฤต บรรยากาศเงียบสงัด มีเพียงเสียงฝนที่ตกกระทบหน้าต่างเป็นจังหวะ ขณะที่เขากำลังตรวจเอกสารอยู่ พลันก็ได้ยินเสียงเรียกชื่อเขาแผ่วๆ มาจากห้องผู้ป่วยหมายเลข 304 ห้องนั้นเป็นห้องที่ไม่มีผู้ป่วยพักอยู่มานานแล้ว เพราะเป็นห้องที่ผู้ป่วยหลายคนเสียชีวิตอย่างปริศนา เสียงนั้นเรียกซ้ำอีกครั้ง คราวนี้ชัดเจนขึ้น และฟังดูเศร้าสร้อย หมอที ช่วยด้วย นพทีหัวใจเต้นรัว เขาลุกขึ้นยืนช้าๆ พยายามรวบรวมสติ และคิดว่าคงเป็นแค่เสียงหลอนจากความเหนื่อยล้า แต่แล้วประตูก็เปิดออกช้าๆ เผยให้เห็นความมืดมิดภายในห้อง เขาเดินไปที่ประตูห้อง 304 อย่างช้าๆ แสงไฟจากโถงทางเดินส่องเข้าไปเพียงเล็กน้อย เผยให้เห็นเตียงผู้ป่วยที่ว่างเปล่า และเครื่องมือแพทย์ที่ถูกจัดเก็บไว้อย่างเรียบร้อย จู่ๆอุณหภูมิในห้องก็ลดลงอย่างรวดเร็ว จนรู้สึกได้ถึงไอเย็นยะเยือก นพทีรู้สึกเหมือนมีใครกำลังจ้องมองเขาอยู่ เขาพยายามเพ่งมองเข้าไปในความมืด แต่ก็ไม่เห็นอะไร จนกระทั่ง เขาเห็นเงาร่างจางๆของหญิงสาวคนหนึ่งยืนอยู่ข้างเตียง ผมยาวประบ่า ใบหน้าซีดเซียว ดวงตาเหม่อลอย หญิงสาวคนนั้นค่อยๆหันหน้ามามองเขา ช้าๆ นพทีตัวแข็งทื่อ เขาไม่เคยเชื่อเรื่องผีมาก่อน แต่ภาพตรงหน้าทำให้เขาแทบหยุดหายใจ หญิงสาวคนนั้นยกมือที่ซีดขาวขึ้นชี้ไปทางหน้าต่าง เมื่อนพทีหันไปมองตาม ภาพที่เห็นทำให้เขากรีดร้องออกมาสุดเสียง นอกหน้าต่างมีเงาคนจำนวนมากยืนเรียงรายจ้องมองมาที่เขาด้วยดวงตาที่ว่างเปล่า นพทีไม่รอช้า เขาวิ่งหนีออกจากห้องนั้นอย่างไม่คิดชีวิต เสียงกรีดร้องของเขาดังก้องไปทั่วทั้งโรงพยาบาลที่เงียบสงัด หลังจากคืนนั้น นพทีก็ไม่กล้าอยู่เวรดึกคนเดียวอีกเลย และเรื่องราวสยองขวัญในโรงพยาบาลแห่งนี้ก็ยังคงเล่าขานสืบไป